รถชนกันแล้วประกันไม่รับผิดชอบทำยังไงดี
ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่อง รถชนกันนะครับเกิดเหตุรถชนกันบนท้องถนนนะครับแล้วประกันไม่รับผิดชอบเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับเบื้องต้นเลยนะครับหนึ่งเลยเราต้องดูก่อนว่ารถเรามีประกันหรือไม่รถคู่กรณีมีประกันหรือไม่นะครับและถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะครับตำรวจชี้ผิดชี้ถูกให้แล้วว่าเราเป็นฝ่ายถูกอย่างนี้นะครับไม่ว่ารถเราจะมีประกันหรือไม่มีประกันนะครับคู่กรณีนะครับก็จะต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเกิดคู่กรณีนะครับไม่มีประกันเช่นเดียวกันนะครับและแต่ว่ารถเรามีประกันเนี่ยประกันของเรานะครับก็ต้องรับผิดชอบให้กับเราก่อนนะครับในส่วนของค่าซ่อมรถอะไรต่างๆแล้วในส่วนค่าอย่างอื่นนอกเหนือนะครับ เราก็สามารถไปเรียกร้องมาจากตัวคนขับได้นะครับและถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่ว่าผมขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ทีนี้ไปเกิดเฉี่ยวชนกับรถยนต์นะครับรถยนต์มีประกันนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับมันไม่มีประกันอยู่แล้วครับไม่มีใครเขาทำเขาทำแต่พรบซึ่งกรณีอย่างนี้นะครับประกันคู่กรณีนะครับไม่รับผิดชอบเราเลยไม่จ่ายค่าเสียหายอะไรต่างๆเราเรียกร้องค่าขาดประโยชน์ค่าเสียเวลาที่เราไม่ได้ใช้รถอะไรต่างๆค่าเดินทางไปล้างแผลเนี่ยไม่ยอมจ่ายเลยอย่างนี้นะครับประกันไม่รับผิดชอบเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับขั้นตอนมีดังนี้นะครับหลักๆเลยจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำนะครับอาจจะ อาจจะไม่ใช่ขั้นตอนทางวิชาการนะครับลำดับเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือหลังจากเกิดเหตุนะครับเพื่อนๆนะครับต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนว่าวันนี้เกิดเหตุยังไงอ่าหรือไปแจ้งความร้องทุกข์อะไรต่างๆว่ามีการชนแล้วหนีอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆนะครับต้องให้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมารับรู้รับทราบก่อนนะครับว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับและจากนั้นนะครับเพื่อนๆไปรักษาตัวหรือถ้าเกิดเพื่อนๆไปรักษาตัวเนี่ยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถกองมันอยู่บนถนนเนี่ยโดยหลักนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะออกมาที่เกิดเหตุเอง แล้วก็นะครับมีการลงบันทึกประจำวันไว้เบื้องต้นแล้วก็จะมีตามมาหาเราที่โรงพยาบาลในเบื้องต้นเพื่อสอบถามชื่อนามสกุลอะไรต่างๆตรงนี้นะครับขั้นตอนในวันแรกก็หมดกันไปหลังจากนั้นนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังอยู่โรงพยาบาลเนี่ยอย่าเพิ่งเร่งมาเบิกค่ารักษาพยาบาลเบิกค่าใช้จ่ายอย่าเพิ่งรีบเคลียร์กับประกันจากคู่กรณีนะครับทำไมทำไมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆรุ่งขึ้นเพื่อนๆให้ญาติมาเรียกเลยเนี่ยเพื่อนๆจะเสียสิทธิ์นะครับเสียสิทธิ์ยังไงสมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับล้มรถไปขาหักนะครับโอเคเพื่อนๆมาเรียก หนึ่งแสน บาทแล้วถ้าเกิดอยู่ๆนะครับประกันก็บอกว่าโอเคจ่าย หนึ่งแสน บาทอีกหนึ่งเดือนต่อมาหมอบอกว่าเพื่อนๆนะครับปอดแตกม้ามแตกด้วยนะครับต้องรักษาอีก สามแสน อย่างนี้นะครับเพื่อนๆไม่สามารถที่จะไปเรียกจากประกันหรือจากคนขับได้แล้วนะครับเพราะว่าเวลาประกันเขาจ่ายตังค์เนี่ยประกันก็จะทำหนังสือขึ้นมาตัวหนึ่งว่าเพื่อนๆนะครับไม่ติดใจเรียกร้องใดๆทั้งทางแพ่งทางอาญาแล้วนะครับแบบนี้จะเสียสิทธิ์เปล่าๆถ้าให้ผมแนะนำนะครับอยากให้ รอให้รักษาตัวให้ดีก่อนหรือดีขึ้นก่อน หรือว่าถ้าเกิดภาษาบ้านๆก็คือค่อยยังชั่วขึ้นมาก่อน ค่อยไปเรียกร้องจากคู่กรณีนะครับ มันยังมีเวลานะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ อย่าไปเรียกร้องเกินหนึ่งปีนะครับ เพราะว่าอายุความในการเรียกร้องในทางแพ่งเนี่ยมันมีอายุความแค่หนึ่งปีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆรักษาตัวจนหายนะครับ ขาหักแขนหักพอจะเดินได้แล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็มา บอกกับร้อยเวรนะครับ บอกว่าช่วยนัดประกันกับคู่กรณีมาเรียกร้องค่าสินไหมให้สักหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมีธงมาแล้วตอนนี้ว่าเพื่อนๆอยากจะได้เท่าไหร่ เราทำงานนะครับ ปกติวิ่ง Grab วิ่ง Food Panda ได้เดือนละ สามหมื่น นะครับ เราไม่ได้ไปวิ่งงานเลยเนี่ย ขาดรายได้เดือนละ สามหมื่น รถมอเตอร์ไซค์เรานะครับ ต้องซ่อมอีก แปดพัน อะไรต่างๆ เพื่อนๆ list รายละเอียดมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเราสามารถเรียกร้องค่าอะไรกันได้บ้างหลักเกณฑ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ ค่ารักษาพยาบาลนะครับ เราสามารถเรียกร้องได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าเราจะเข้าโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนนะครับ เพื่อนๆเก็บใบเสร็จที่เราสำรองจ่ายไปให้ดีนะครับ ตรงนี้สามารถเบิกจ่ายได้หมดเลยนะครับ รวมถึงค่ากายภาพบำบัดที่เราอาจจะต้องรักษาตัวต่อเนื่องอะไรต่างๆ อย่างนี้นะครับอ่ะสองค่าขาดรายได้นะครับ เหมือนที่ผมบอกถ้าเกิดเราวิ่ง Grab วิ่ง Food Panda รายได้เดือนละ สามหมื่น อย่างนี้นะครับ เรามีใบเสร็จย้อนหลังให้เขาดูเนี่ยว่าเรามีรายได้ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเรียกร้องได้นะครับอ่าหรือว่าถ้าเกิดเราจ้างญาติมาดูแลจ้างคนนอกมาดูแลในการกายภาพบำบัดเราที่บ้านต่างๆ เราก็สามารถเรียกร้องได้เช่นกันนะครับสามค่าเสียหายจากทรัพย์สิน เช่นค่าซ่อมรถโทรศัพท์เราแตกอะไรต่างๆ กล่องอาหารเราข้างหลังนะครับ เกิดความเสียหายวันนั้นมีอาหารมูลค่า สามพัน อยู่เรามีใบเสร็จชัดเจน ตรงนี้เราก็สามารถเรียกร้องได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถนะครับ เช่นว่าเราระหว่างซ่อมเนี่ยเราไม่สามารถใช้รถได้หนึ่งเดือนนะครับ เราอย่างนี้เราก็สามารถเรียกร้องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถในระหว่างนั้นได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ค่าเสียหายอย่างอื่นนะครับ เช่นว่าค่าสูญเสียอวัยวะแขนขาดขาขาดอะไรต่างๆนะครับอ่ารวมถึงค่าเสียเวลาค่าเดินทางในที่ว่าเราต้องไปโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยค่าใบเสร็จน้ำมันต่างๆ เราเก็บไว้แล้วก็มาเบิกกับประกันคู่กรณีได้เช่นกันนะครับเมื่อเพื่อนๆ list รายการไปเรียบร้อยแล้วว่าอยากจะเรียกร้องอะไรจากประกันและก็คู่กรณีบ้างนะครับ ก็เหมือนที่บอกก็คือให้ร้อยเวรนัดคู่กรณีกับประกันมาเลย แล้วถ้าเกิดตกลงเจรจากันไม่ได้ ขั้นตอนต่อไปทำยังไง ต้องฟ้องเลยหรือไม่นะครับอ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอข้ามขั้นตอนไปก่อนนะครับ เพราะว่าในทางปฏิบัตินะครับท่านไม่จำเป็นต้องไปฟ้องเลยก็ได้นะครับ ท่านนะครับสามารถไปร้องคปภ.จังหวัดนะครับอ่าก็คือสำนักคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนั่นเองนะครับ จะมีอยู่ทุกจังหวัดเลย เพื่อนๆลอง search Google ดูว่าจังหวัดของท่านเนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปร้องข้อเท็จจริงว่า หนูนะครับแขนหักขาหักนะครับแต่ว่าประกันคู่กรณีให้มาแค่ หนึ่งหมื่น นะครับชั้นหนึ่งด้วยนะครับรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยทางคปภ.จังหวัดนะครับก็จะมีการเรียกประกันคู่กรณีมาสอบถามอะไรต่างๆเลยครับแล้วก็มันจะมีการไกล่เกลี่ยกันอีกรอบนึงครับยอดเงินนะครับที่เขาเสนอมามันก็จะเพิ่มสูงขึ้นถ้าเกิดท่านพอใจนะครับท่านก็สามารถยุติคดีในชั้นคปภ.เจรจาตรงนี้ได้นะครับและถ้าเกิดยังเจรจากันไม่สามารถตกลงได้อีกล่ะประกันยังไม่รับผิดชอบอีกนะครับเราก็กลับมาบอกตำรวจว่ายังไม่สามารถตกลงกันได้นะครับจะนัดเจรจาใหม่หรือว่าถ้าเกิดเจรจาแล้วคิดว่า มันไม่สามารถตกลงกันได้แน่นอนก็ให้ตำรวจนะครับสรุปสำนวนนะครับส่งฟ้องต่อศาลนะครับเมื่อ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปสำนวนส่งฟ้องต่อศาลนะครับหรือว่านะครับถ้าเกิดเราคิดว่ามันช้าอยากจะให้ทนายฟ้องนะครับแบบนี้นะครับเราก็สามารถให้ทนายฟ้องเป็นคดีละเมิดเรียกค่าเสียหายได้โดยตรงมันก็จะเร็วยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดท่านอยากประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับท่านก็รอให้ตำรวจสรุปสำนวนส่งฟ้องนะครับเพราะถ้าเกิดนะครับเราได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าญาติญาติเราเสียชีวิตอย่างนี้นะครับตำรวจนะครับเขาต้องส่งฟ้องอยู่แล้วถ้าเกิดไม่สามารถตกลงกันได้แต่ถ้าเกิดเราบาดเจ็บแค่เล็กน้อยถลอกแค่นิดเดียวอย่างเนี้ยตำรวจก็ไม่ส่งฟ้องนะครับเพราะว่าถือว่าไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเราต้องไปจ้างทนายฟ้องเอาเองเป็นคดีแพ่งนะครับอ่ะทีนี้ผมจะตัดมาในส่วนของได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับตำรวจก็ส่งฟ้องเมื่อตำรวจส่งฟ้องเนี่ยมันจะมีหนังสือจากศาลมาตัวหนึ่งส่งมายังเราว่าให้เรานะครับเข้าไปเรียกค่าเสียหายในคดีอาญาได้วันนี้เขาโดนฟ้องแล้วนะครับที่ศาลจังหวัดพระโขนงที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการอะไรต่างๆเราก็ไปตามวันเวลาที่ศาลนัดนะครับแต่นะครับแต่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆว่าทางที่ดีนะครับผมอยากให้เพื่อนๆมีทนายเข้าไปร่วมในการเรียกร้องสิทธิ์นะครับในการเรียกร้องสิทธิ์นะครับทำไมต้องมีทนายด้วยไม่มีทนายไม่ได้หรือไม่มีทนายก็ได้ครับเพื่อนๆในฐานะผู้เสียหายด้วยตนเองเนี่ยทุกคดีเราสามารถดำเนินการด้วยตนเองได้ทั้งหมดแต่ข้อเสียมันคืออะไร ข้อเสียก็คือผมจะเปรียบเปรยให้ฟังว่าสมมุติว่าผมอยากตัดผมเนี่ยครับผมผมยาวแล้วถามว่าผมสามารถเอาปัตตาเลี่ยนนะครับตัดผมตัวเองได้หรือไม่ทุกคนนะครับสามารถตัดผมตัวเองได้แต่มันจะเข้าทรงหรือไม่จะหล่อหรือไม่นะครับตรงนี้นะครับปลายทางนะครับเราไม่สามารถรู้ได้ถ้าเกิดเราตัดผมครั้งแรกเลยเนี่ยเหมือนการที่เราขึ้นศาลครั้งแรกด้วยตนเองเนี่ยมันอาจจะแหว่งอาจจะเบี้ยวอะไรก็ตามนะครับสุดท้ายมันก็จะไม่เป็นทรงนะครับเละเทะกันไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเข้าทรงนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปร้านตัดผมให้ช่างตัดผมตัดให้นะครับยอมเสียตังค์สักร้อยหนึ่งนะครับให้ช่างตัดผมนะครับแต่เพื่อนๆจะได้ทรงผมที่หล่อมาอีก สองสาม เดือนนะครับมันก็ย่อมจะคุ้มกว่าการที่เรามีทนายไปศาลนะครับมันก็ย่อมดีกว่าทนายเขาจะเขียนรายละเอียดให้ชัดเจนว่าเราต้องการเรียกร้องอะไรบ้างตามกฎหมายพยานหลักฐานที่ต้องเตรียมเนี่ยมีอะไรบ้างเราต้องยื่นเอกสารภายในกี่วันวันสืบพยานต้องทำยังไงอะไรคือซักค้านถามพยานถามติงอะไรต่างๆอะไรถามได้ถามไม่ได้เนี่ยตรงนี้นะครับทนายเขาเป็นผู้มี วิชาทางด้านนี้โดยตรงนะครับเขาย่อมมีความรู้ที่ดีกว่าท่านแต่ถ้าเกิดท่านเป็นนักกฎหมาย จบนิติศาสตร์มาอะไรต่างๆเนี่ยท่านพอจะเรียกร้องได้อยู่บ้างท่านมีความรู้ตรงนี้อยู่บ้างท่านก็ทำเองได้เลยแต่ถ้าเกิดท่านเป็นชาวบ้านนะครับทางที่ดีลองหาทนายไปดูนะครับเพื่อที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่าแทนที่ว่าท่านจะได้ค่าเสียหายสี่ห้าแสนกลายเป็นว่าขึ้นศาลท่านก็ยังได้แสนหนึ่งอยู่ดีขาดทุนไปสามแสนยอมเสียค่าทนายสักหมื่นสองหมื่นอย่างเนี้ยอันไหนมันคุ้มกว่าครับท่านคิดว่าตรงนี้ผมไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับแต่ผมบอกถึงข้อดีข้อเสียนะครับอ่าทีนี้พอเมื่อเรื่องไปถึงศาลนะครับทางประกันคู่กรณีก็จะส่งทนายมาทีนี้นะครับค่าเสียหายนะครับมันย่อมได้เยอะกว่าที่การที่เราเรียกร้องในชั้นตำรวจอยู่แล้วนะครับทุกคดีเลยที่ผมเจอมาการเรียกร้องชั้นตำรวจเนี่ยเขาจะเผื่อต่อรองอยู่แล้วครับแล้วก็เวลาขึ้นศาลเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะจ่ายกันตามจริงแล้วนะครับถ้าเกิดยังตกลงกันไม่ได้อีกศาลก็จะมีคำพิพากษาให้ว่าให้ทางประกันคู่กรณีทางคู่กรณีเนี่ยจ่ายเท่านั้นเท่านี้ตามที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่ตามที่เราเรียกไม่ใช่ว่า ขาหักอย่างเดียวเรียกร้องเป็นล้านหนึ่งอย่างนี้นะครับศาลก็ไม่ให้นะครับศาลอาจจะให้ตามความเหมาะสมนะครับตรงนี้มากน้อยนะครับมันไม่สามารถตอบได้ขึ้นอยู่กับฐานะอาชีพของเรางานที่เราทำว่าขาหักเนี่ยเราเกี่ยวข้องขนาดไหนผมเป็นนักบอลทีมชาติอย่างนี้ครับผมขาหักผมเล่นบอลไม่ได้ผมขาดทุนเป็นล้านล้านโอเคมันอาจจะได้เยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดผมไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่บ้านเด็กติดเกมอะไรต่างๆผมก็ไม่สามารถได้เป็นล้านล้านถูกต้องใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่ะตรงนี้ก็ไม่สามารถตอบได้นะครับว่าแต่ละเคสแต่ละเคสแต่ละคดีเนี่ยมันจะได้เงินสักเท่าไหร่นะครับอ่ะใครเห็นว่าคลิปนี้พอเป็นประโยชน์ลำดับขั้นตอนได้อยู่บ้างเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณหรือว่าถ้าใครว่างจริงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ลำดับเหตุการณ์ขั้นตอนให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้รับทราบด้วยและเดี๋ยวผมจะปักหมุดตรึงไว้ให้เป็น top comment นะครับเพื่อที่จะได้จะได้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับประโยชน์จากคลิปนี้เช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดปุ่มกระดิ่งช่องทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับยาวหน่อยนะครับ